ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของการ Detox นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวถัดไปถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมากๆนะคะ จัดเป็นผลิตภัณฑ์ recommend นะคะของบริษัท Success More เลยค่ะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Phytovy Detox ที่ดื่มง่ายอร่อยแล้วก็ผลลัพธ์ดีมากๆด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Phytovy เนี่ยจะมีคุณสมบัติหรือมีสารอาหารสำคัญที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการช่วยลดอาการท้องผูกนะคะ ช่วยป้องกันในเรื่องของโรคริดสีดวงทวาร ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยระบบย่อยอาหารให้เป็นปกติมากขึ้นนะคะ ช่วยในการลดปริมาณสารพิษในลำไส้ ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการดูดซึมสารอาหาร และเหมาะสำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักด้วยวิธีการธรรมชาติด้วย ซึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Phytovy จะเด่นมากในเรื่องของการดักจับไขมันนะคะ หรือว่าดักจับของเสียต่างๆเนี่ยในลำไส้นะคะ ในระบบขับถ่ายเนี่ยออกมากับอุจจาระด้วยนั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ Phytovy นะคะ มีส่วนประกอบที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไคโตซาน ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าพระเอก ฉันถือว่าเป็นพระเอกเลยค่ะ ในเรื่องของการช่วยดักจับไขมันในระบบทางเดินอาหารได้ดีนะคะ เพราะว่าปกติแล้วในลำไส้ของคนเรานะคะ ในลำไส้ใหญ่เนี่ยจะสามารถมีของเสียนะคะ อุดตันอยู่ในนั้นได้ไม่ต่ำกว่า 3-10 กิโล ต่อให้คุณเป็นคนที่มีระบบขับถ่ายที่ดีอยู่ทุกวันแล้วก็ตามนะคะ ซึ่งไขมันเหล่านี้เนี่ยเวลาที่มันอยู่ในร่างกายหรืออยู่ในลำไส้นานๆ มันก็จะเกิดการพอกอยู่ในผนังลำไส้นะคะ พอมันพอกหนาเข้าหนาเข้าหนาเข้า หลายๆคนที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการท้องผูกได้ รวมถึงการดูดซึมสารอาหารต่างๆ ก็จะไม่โอเค และที่สำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีของเสียอยู่ในลำไส้ใหญ่นะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหลัง 7 โมงเช้าเป็นต้นไปแล้วยังไม่ขับถ่ายของเสียออก ยังไม่มีการอุจจาระออกเนี่ย ของเสียเหล่านั้นเนี่ยจะถูกร่างกายเอามาย่อยใหม่ ซึ่งของเสียต่างๆ มันก็จะปะปนนะคะ อยู่ในเลือด แล้วก็ถูกส่งไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย นั่นก็ไม่ใช่ผลดีทำให้เกิดสภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลิ่นตามตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผิวพรรณที่ไม่ดี รวมถึงระบบการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายก็จะไม่ดีตามไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของไซเลียมฮัทนะคะ ซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่ว ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟเบอร์ที่เขาเรียกว่าสามารถดูดซึมน้ำได้ดี ช่วยให้เราอิ่มได้ไวขึ้นนะคะ ช่วยเพิ่มในเรื่องของกากใยอาหารในระบบทางเดินอาหาร ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดลำไส้ได้ดีนะคะ มีในส่วนของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดี ช่วยลดอาการท้องผูกนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นจุดเด่น ในส่วนของ Detox หลายๆยี่ห้อเนี่ยอาจจะมีการใส่ในส่วนของตัวที่เป็น ตัวที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการถ่ายหรือพวกยาระบายเข้าไป แต่ว่าตัวนี้นะคะในส่วนของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยลดอาการท้องผูก แต่ว่าช่วยในเรื่องของการสร้างระบบภูมิต้านทานเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารได้ดีด้วย รวมถึง เขาเรียกว่าใยอาหารนะคะจากพืชหรือว่าผลไม้หลายๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ บิลเบอร์รี่นะคะ ผักโขม สารสกัดจากอัลฟัลฟาที่ช่วยในเรื่องของการขจัดสารพิษออกจากร่างกายด้วยนะคะ รวมถึง สารสกัดจากแอปเปิลนะคะ เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มเส้นใยอาหาร แล้วก็ช่วยควบคุมไขมันแล้วก็น้ำตาลในเลือดได้ดีด้วยนั่นเอง รวมถึงผงต้นข้าวสาลีอ่อนที่มีคลอโรฟิลล์นะคะ แล้วก็มีพวกแร่ธาตุเอนไซม์หรือกรดอะมิโนและวิตามินต่างๆสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ Phytovy อย่างที่ชนพูดถึงส่วนประกอบมา คุณจะเห็นเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีใยอาหารจากผักและผลไม้ในปริมาณที่เยอะมากๆ ถ้าเทียบกับ Detox ยี่ห้ออื่นในท้องตลาดทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทานผลิตภัณฑ์ Phytovy นะคะ คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนมาก หลายๆคนบอกว่าการทาน Phytovy ทำให้ในช่วงแรกๆเนี่ยเรามีระบบขับถ่ายที่ดี อาจจะเขาเรียกว่ามีความถี่ในการถ่ายบ่อยขึ้นในแต่ละวัน แต่ข้อดีคือทุกคนจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเพลียจากการถ่าย ไม่รู้สึกว่าโอ้ยตัวเองอ่อนล้านะคะ จากการถ่ายที่มากขึ้นในแต่ละวัน รวมถึงลักษณะของการขับถ่ายที่ออกมาเนี่ยจะเป็นการขับถ่ายในปริมาณที่มากนะคะ เพราะว่าในส่วนของใยอาหารไคโตซานหรือสารสกัดหลายๆตัวที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ Phytovy เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยดักจับของเสียดักจับไขมันนะคะ แล้วก็ขับออกมากับอุจจาระด้วยนั่นเองนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ Phytovy เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการขับไขมันหรือขับของเสียแล้วยังช่วยในเรื่องของการขับสารพิษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ ที่เราแนะนำให้ ลูกค้านะคะของ Success More เนี่ยทาน และที่สำคัญคือทุกคนเห็นผลลัพธ์ชัดเจนในการทานมากๆ สำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ฉันบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ Phytovy เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่คุณควรทานนะคะ การทานผลิตภัณฑ์ Phytovy ถือว่าเป็น step แรกเลยนะคะ ในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของการ Detox ก็อย่างที่บอกค่ะว่าของเสียและไขมันต่างๆที่อยู่ในระบบขับถ่ายเนี่ย ถ้าไม่ได้รับการเอาออกมาก็จะถูกเอาไปย่อยใหม่ แล้วก็ผ่านการดูดซึมใหม่นะคะ ทำให้เกิดของเสียต่างๆกระจายอยู่ตามร่างกายได้มากขึ้นด้วยการทานผลิตภัณฑ์ Phytovy นะคะ เราสามารถชงผลิตภัณฑ์ Phytovy ในน้ำปริมาณ 100 ถึง 150 มิลลิลิตรนะคะ สำหรับ Phytovy 1ซอง วิธีทานง่ายๆก็คือเท Phytovy 1ซองลงในน้ำปริมาณดังกล่าวนะคะชงให้ละลายเสร็จแล้วทานได้เลยไม่จำเป็นต้องรอให้ Phytovy เขาเรียกว่าใยอาหารในนั้นเนี่ยฟูก่อนคุณสามารถคนให้ละลายแล้วก็ทานได้เลยชนขอแนะนำเพิ่มเติมว่าหลังจากการทานแล้วแนะนำให้ทานน้ำเปล่าตามอย่างน้อย1แก้วนะคะเพราะว่าใยอาหารต่างๆที่อยู่ใน Phytovy เนี่ยจะได้ใช้น้ำที่เราทานเติมเข้าไปเนี่ยในการพองขึ้นนะคะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มไวขึ้นแล้วก็ช่วยไปทำความสะอาดกวาดนะคะสิ่งต่างๆที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารได้ดีนะคะโดยที่ไม่รบกวนน้ำในร่างกายคนที่ทาน Phytovy จะไม่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรตัวเองปากแห้งหรือว่าคอแห้งนะคะ ไม่รู้สึกเพลียเวลาถ่ายออกมาไม่รู้สึกว่าโอ๊ยเราถ่ายเป็นน้ำหรือว่าเราเพลียอะไรแบบนั้นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนผสมของยาถ่ายหรือว่ามีตัวที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการขับถ่ายหรือการดูดน้ำในร่างกายมาใช้นั่นเองสำหรับใครก็ตามที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะแบบจริงจังเลยฉันแนะนำว่าคุณสามารถทาน Phytovy 1ซองก่อนอาหารเย็นหรือก่อนอาหารมื้อหนักสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะใยอาหารต่างๆที่อยู่ใน Phytovy เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้กระเพาะของคุณเนี่ยมีตัวรองและนะคะทำให้มีใยอาหารอยู่ในกระเพาะอาหารคุณจะรู้สึกอิ่มได้ไวมากขึ้นพอท้ายที่สุดแล้วนะคะมื้อที่คนไทยให้ความสนใจที่สุดก็คงจะไม่พ้นมื้อเย็นซึ่งถือว่าเป็นมื้อหนักนะคะแล้วก็เป็นมื้อที่ไม่จำเป็นเป็นมื้อที่ทำให้คุณอ้วนได้ไวแล้วก็ได้ง่ายมากที่สุดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ Phytovy แนะนำสำหรับใครก็ตามที่ต้องการเริ่มต้นดูแลสุขภาพแบบจริงจังเป็นการ Detox ทำให้ระบบขับถ่ายของคุณดีขึ้นนะคะผลพลอยได้จากการทาน Phytovy คือการมีหน้าท้องที่ยุบลงนะคะการมีไขมันบางส่วนหรือไขมันส่วนเกินที่หายไปนะคะหลายๆคนลูกค้าหลายๆคนนะคะแค่การทาน Phytovy เนี่ยก็สามารถทำให้น้ำหนักลงได้แล้วนะคะการทาน Phytovy ที่ดีที่สุดหลายคนมีคำถามว่าแล้วควรทานติดต่อกันนานเท่าไหร่เราจำเป็นต้องทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนนะคะเหมือนกันเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการ Detox นะคะหรือว่าต้องการเริ่มต้นดูแลสุขภาพเราแนะนำให้ทาน Phytovy อย่างน้อย15วันต่อเนื่อง นะคะทานอย่างน้อย15วันต่อเนื่องหลังจากนั้นสำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักแบบจริงจังหรือรู้สึกดีอ่ะฉันกิน Phytovy แล้วฉันรู้สึกว่าฉันระบบขับถ่ายโอเคคุณก็สามารถทาน Phytovy ได้ทุกวันนะคะแต่สำหรับใครที่ต้องการเขาเรียกว่าฝึกหัดนะคะให้ร่างกายหรือระบบขับถ่ายของตัวเองสามารถทำงานได้เองมากขึ้นนะคะก็สามารถปรับเวลาทานเป็นจากที่เคยทานทุกวันสามารถทานวันเว้นวันก็ได้ลดปริมาณลงเหลือครึ่งซองก็ได้หรือปรับความถี่ในการทานไปเรื่อยๆนะคะเพราะท้ายที่สุดข้อดีคือ Phytovy ไม่ทำให้ลำไส้ของคุณบีบตัวมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลำไส้จะเริ่มทำงานเองได้มันต่างจากอาหารเสริมหรือว่า Detox หรือว่ายาระบายยาถ่ายทั่วไปที่มันมีตัวที่กระตุ้นในเรื่องของการบีบลำไส้จนท้ายที่สุดแล้วพอทานไปมากเข้ามากเข้าลำไส้คุณจะทำงานเองไม่เป็นเลย นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ Phytovy ก็อย่างที่บอกค่ะว่าช่วยในเรื่องของการ Detox แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปริมาณในการทานต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าชนแนะนำนะคะสำหรับใครที่เริ่มทาน Phytovy เริ่มทานที่1ซองก่อนนะคะ แต่ถ้าหลังจากการทาน1ซองแล้วใครที่มีความรู้สึกว่าโหเราถ่ายในปริมาณที่ถี่เกินไปนะคะ ก็สามารถปรับ สัดส่วนการทานลงมาเหลือครึ่งซองต่อวันได้นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า1ซองอาจจะไม่เพียงพอเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวมากๆ มีปัญหาเรื่องไขมันหน้าท้องที่สะสมอยู่มากๆ หรือคนที่ผ่านการกินยาถ่ายยาระบายมาเป็นระยะเวลานานๆ ผ่านการกินยาลดน้ำหนักมาเป็นเวลานานๆนะคะ ก็สามารถปรับขึ้นเป็น2ซองต่อครั้งในช่วงแรกๆได้นะคะ แล้วก็ค่อยปรับปริมาณลดหลั่นลงมา แต่ละคนมีภาวะของธาตุในร่างกายที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการปริมาณการทาน Phytovy ก็แตกต่างกันสำหรับแต่ละบุคคล แต่ปริมาณ standard ทั่วไปที่เราให้ยึดก็คือ1ซองต่อ1วันนั่นเองนะคะ เราสามารถทานก่อนนอนก็ได้ หรือว่าทานหลังอาหารมื้อเย็น หรือทานก่อนอาหารมื้อเย็นก็ได้สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักแบบจริงจังด้วยนั่นเองนะคะ การทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Phytovy นะคะ ชนแนะนำว่าคุณควรทานห่างจากการทานยา หรือการทานอาหารเสริมตัวอื่นๆ อย่างน้อยสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็จะเป็นเรื่องดี จริงๆแล้วในส่วนของผลิตภัณฑ์ Phytovy เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ ไม่ได้มีส่วนที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการล้างคุณสมบัติของยาหรือสารอาหารตัวอื่น แต่เอาเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อกระบวนการการทำงานของสารอาหารทั้งอาหารเสริมและยาที่คุณกินนอกเหนือจาก Phytovy หรือกระบวนการในเรื่องของการ Detox ของ Phytovy ที่มันจะเห็นผลชัดเจนนะคะ แยกเวลาการทานหรือเว้นช่วงการทานอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคที่สุดด้วยนั่นเองค่ะ